You will never walk alone เดินไปด้วยกันกับชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลสนับสนุนช่องง่ายๆแค่ซื้อสินค้าลิเวอร์พูลที่ปักหมุดเอาไว้ทุกการซื้อคือกำลังใจให้เราผลิตคอนเทนต์คุณภาพขอบคุณที่รักกัน สวัสดีครับพบกับสรุปข่าวลิเวอร์พูลเราเริ่มต้นกันที่ขนคิงลุกเจอร์เก้นคล็อปเคยทำนายอนาคตชี้สล็อตจะนำลิเวอร์พูลสู่ความสำเร็จตั้งแต่ก่อนรับตำแหน่งเจอร์เก้นคล็อปนะครับอดีตกุนซือลิเวอร์พูลได้ออกมาแสดงให้เห็นถึงวิสัยทัศน์อันเฉียบคมของเขาอีกครั้งนะครับเมื่อคำพูดอำลาแฟนบอลที่แอนฟิลด์เมื่อเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมากลายเป็นจริง เจอร์เก้นคล็อปนะครับผู้พาลิเวอร์พูลคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกและยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกได้กล่าวคำอำลาถิ่นแอนฟิลด์อย่างซาบซึ้งหลังจบฤดูกาล สองพันยี่สิบสามถึงสองพันยี่สิบสี่ โดยเป็นการปิดฉาก เก้า ปีอันน่าจดจำของหงส์แดง และระหว่างการกล่าวคำอำลาต่อหน้าแฟนบอลกว่า หกหมื่นเก้าสิบหก คนหลังจบเกมที่ลิเวอร์พูลเอาชนะวูลแฮมป์ตัน สองศูนย์ เจอร์เก้นคล็อปได้แสดงความเชื่อมั่นว่าอาร์เนอ สล็อตจะประสบความสำเร็จกับลิเวอร์พูลแม้ในขณะนั้นสล็อตจะยังไม่ได้รับการแต่งตั้งอย่างเป็นทางการให้เป็นผู้จัดการทีมคนใหม่ก็ตามนะครับ การเปลี่ยนแปลงเป็นสิ่งที่ดีแต่คุณไม่มีทางรู้เลยว่าจะเกิดอะไรขึ้นเจอร์เก้นคล็อปกล่าวแต่ถ้าคุณเข้าหา ด้วยทัศนคติที่ถูกต้องทุกอย่างก็จะดีเองรากฐานที่ถูกต้องนั้นอยู่ตรงนั้น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เจอร์เก้นคล็อปยังกระตุ้นให้แฟนบอลสนับสนุนอาร์เนอ สล็อตอย่างเต็มที่นั่นคือทีมและโค้ชคนใหม่ผู้จัดการทีมลองนึกภาพว่าฤดูกาลหน้าเริ่มต้นขึ้นและคุณไม่ได้รอคอยที่จะดูว่าอะไรจะเกิดขึ้นไม่เลยคุณมุ่งมั่นอย่างเต็มที่คุณต้อนรับผู้จัดการทีมคนใหม่เหมือนกับที่คุณต้อนรับผม คุณทุ่มเทสุดตัวตั้งแต่วันแรก คำพูดของเจอร์เก้นคล็อปในวันนั้นกลายเป็นกระแสไวรัลในโลกโซเชียลมีเดียอีกครั้งหลังจากที่สล็อตพาลิเวอร์พูลออกสตาร์ทฤดูกาล สองพันยี่สิบสี่ถึงสองพันยี่สิบห้า ได้อย่างยอดเยี่ยมแฟนบอลต่างยกย่องวิสัยทัศน์ของเจอร์เก้นคล็อปและชื่นชมผลงานของอาร์เนอ สล็อต มันทำให้ฉันน้ำตาซึมเมื่อเห็นเซนส์ส่งบอลให้เพสลีย์ แฟนบอลรายหนึ่งแสดงความคิดเห็นในคลิปวิดีโอคำปราศัยของเจอร์เก้นคล็อป เขาพูดถูกเสมอแม้กระทั่งตอนที่เขาพูดเขาบอกให้เราเชื่อต่อไปและดูเหมือนว่าฉันจะเป็นคนเดียวที่เชื่อแบบนั้นฉันคาดหวังเสมอว่าเราจะท้าทายลีกในฤดูกาลนี้อีกหนึ่งความคิดเห็นกล่าว สล็อตไม่ทำให้เจอร์เก้นคล็อปและแฟนบอลลิเวอร์พูลต้องผิดหวังหงส์แดงลิเวอร์พูลภายใต้การคุมทีมของเขากำลังนำเป็นจ่าฝูงทั้งในพรีเมียร์ลีกและยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกพวกเขาแพ้เพียงแค่นัดเดียวในฤดูกาลนี้ชัยชนะเหนือท็อตแนมฮอตสเปอร์ หกสาม เมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมานั่นทำให้ลิเวอร์พูลนำโด่งเป็นจ่าฝูงพรีเมียร์ลีกในช่วงคริสต์มาส อย่างไรก็ตามแม้ลิเวอร์พูลจะนำเชลซีทีมอันดับที่สองอยู่สี่คะแนนแต่ประวัติศาสตร์ของพรีเมียร์ลีกแสดงให้เห็นว่าการเป็นจ่าฝูงในช่วงคริสต์มาสไม่ได้การันตีแชมป์จาก สามสิบสอง ฤดูกาลที่ผ่านมามีเพียง สิบหก ฤดูกาลเท่านั้นที่ทีมจ่าฝูงในวันคริสต์มาสสามารถคว้าแชมป์ได้ เส้นทางของสล็อตและลิเวอร์พูลยังอีกยาวไกลแต่สิ่งหนึ่งที่ปฏิเสธไม่ได้คือเจอร์เก้นคล็อปป์ได้ส่งมอบทีมที่แข็งแกร่งเอาไว้ในมือของผู้จัดการทีมคนใหม่และสล็อตก็กำลังพิสูจน์ให้เห็นแล้วว่าเขาคู่ควรกับความไว้วางใจนั้น สล็อตเตือนลิเวอร์พูลอย่าชะล่าใจแม้ครองจ่าฝูงคริสต์มาส ลิเวอร์พูลภายใต้การคุมทีมของอาร์เนอ สล็อตโชว์ฟอร์มร้อนแรงของตำแหน่งจ่าฝูงพรีเมียร์ลีกในช่วงเทศกาลคริสต์มาส โดยผลงานชนะ ยี่สิบเอ็ด จาก ยี่สิบห้า เกมในทุกรายการนำหน้าเชลซีอันดับที่สองอยู่ สี่ คะแนนและอาร์เซนอล หก คะแนนแถมยังมีเกมอยู่ในมืออีกหนึ่งนัด อย่างไรก็ตามนะครับสล็อตตระหนักดีว่าการเป็นจ่าฝูงในช่วงคริสต์มาสไม่ได้การันตีความสำเร็จในบั้นปลายโดยอ้างอิงจากประสบการณ์ของเจอร์เก้นคล็อปป์อดีตกุนซือหงส์แดงที่เคยพาทีมครองจ่าฝูงช่วงคริสต์มาส สาม ปีซ้อนแต่คว้าแชมป์ลีกได้เพียงแค่ครั้งเดียวในฤดูกาล สองพันสิบเก้า ถึง สองพันยี่สิบ บทเรียนจากอดีตของเจอร์เก้นคล็อปป์ เมื่อฤดูกาล สองพันสิบแปด ถึง สองพันสิบเก้า ลิเวอร์พูลสะดุดเสมอ สี่ จาก หก เกมหลังคริสต์มาสรวมถึงเกมสำคัญกับเลสเตอร์และเอเวอร์ตันสุดท้ายหงส์แดงพลาดแชมป์ให้กับแมนซิตี้แบบฉิวเฉียดเพียงแค่แต้มเดียว ในฤดูกาล สองพันยี่สิบ ถึง สองพันยี่สิบเอ็ด หลังคริสต์มาสลิเวอร์พูลเก็บได้เพียง สาม แต้มจาก ห้า เกมและแพ้ถึง หก จาก เจ็ด เกมในช่วงต้นเดือนกุมภาพันธ์ประกอบกับวิกฤตอาการบาดเจ็บทำให้หมดลุ้นป้องกันแชมป์ ฤดูกาล สองพันยี่สิบสาม ถึง สองพันยี่สิบสี่ แม้จะแซงอาร์เซนอลขึ้นนำจ่าฝูงในวันบ็อกซิ่งเดย์แต่ลิเวอร์พูลกลับชนะเพียงแค่นัดเดียวจาก ห้า เกมในเดือนเมษายนรวมถึงพ่ายแพ้ต่อคริสตัลพาเลซและเอเวอร์ตันทำให้ฝันสลาย ความท้าทายของสล็อต แม้ลิเวอร์พูลจะโชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยมในฤดูกาลนี้แต่สล็อตก็ตระหนักถึงความยากลำบากที่รออยู่ข้างหน้าโดยเฉพาะอย่างยิ่งความไม่แน่นอนของพรีเมียร์ลีก โดยคริสตันอดีตนักเตะพรีเมียร์ลีกแสดงความคิดเห็นว่า ด้วยธรรมชาติและความแข็งแกร่งของพรีเมียร์ลีกลิเวอร์พูลมีโอกาสทำผลงานได้ไม่ดีนัก สล็อตเองก็คงจะหวังว่าจะไม่ต้องเผชิญกับสถานการณ์ในแบบเดียวกันกับเจอร์เก้นคล็อปป์แต่การเสมอสองนัดติดต่อกันกับนิวคาสเซิลและฟุลแลมแสดงเห็นว่าช่องว่างระหว่างลิเวอร์พูลกับคู่แข่งสามารถลดลงได้อย่างรวดเร็ว ดังนั้นลิเวอร์พูลจำเป็นจะต้องรักษาฟอร์มการเล่นให้คงเส้นคงวาและลดข้อผิดพลาดให้เหลือน้อยที่สุดเพื่อรักษาระยะห่างจากเชลซีและอาร์เซนอลและเดินหน้าคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกในท้ายที่สุดให้ได้ ลิเวอร์พูลปะทะจิ้งจอกสยามอาร์เนอ สล็อตจะเลือกใช้ชุดเดิมหรือปรับทัพใหม่ หลังจากโชว์ฟอร์มดุนะฮะบุกไปถล่มน้องไก่เดือดทองท็อตแนมสเปอร์ไปหกประตูต่อสามลิเวอร์พูลภายใต้การคุมทีมของอาร์เนอ สล็อตกำลังอยู่ในช่วงมั่นใจสุดขีดแต่คำถามคือเกมต่อไปที่จะเปิดบ้านต้อนรับเกมเยือนของเลสเตอร์ซิตี้ในวันพฤหัสบดีนี้กุนซือชาวดัตช์จะเลือกใช้ สิบเอ็ด ผู้เล่นตัวจริงชุดเดิมหรือจะปรับเปลี่ยนเพื่อรับมือกับความท้าทายใหม่ เกมที่ท็อตแนมฮอตสเปอร์สเตเดียมแสดงให้ถึงความเฉียบคมของเกมรุกกองกลางที่ครองเกมได้เหนือชั้นและแนวรับที่แม้จะเสียไปสามประตูแต่ก็ยังทำหน้าที่ได้อย่างแข็งแกร่ง อย่างไรก็ตามการกลับมาเล่นในบ้านกับคู่แข่งที่แตกต่างทำให้สล็อตต้องขบคิดอย่างหนักว่าจะปรับหมากอย่างไร ลิสต์รายชื่อนักเตะ คาดว่าลิเวอร์พูลนะฮะจะยังคงไร้เงาสองผู้เล่นตัวหลักคืออิบราฮิมาโกนาเต้ที่ยังต้องรักษาตัวจากอาการบาดเจ็บที่หัวเข่าและโคเนอร์บลัสลีย์ที่มีอาการบาดเจ็บกล้ามเนื้อหลังต้นขาหลังส่วนฟาลาดิโกเคียซ่าที่พลาดเกมล่าสุดต้องรอเช็คความฟิตขณะที่นักเตะคนอื่นน่าจะพร้อมลงสนามทั้งหมด สิบเอ็ด ตัวจริงเกมต่อเนื่องหรือพักใครดี ความท้าทายของสล็อตก็คือการรักษาสมดุลระหว่างการจัดทีมที่ดีที่สุดกับการโรเตชันนักเตะเพื่อป้องกันอาการบาดเจ็บโดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อต้องเจอกับโปรแกรมเตะถี่ช่วงปลายปีหลังจบเกมกับเลสเตอร์หงแดงก็มีคิวบุกเยือนเวสต์แฮมในวันอาทิตย์ก่อนที่จะพักหนึ่งสัปดาห์เต็มๆเพื่อเตรียมตัวสำหรับศึกแดงเดือดกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในวันที่ห้ามกราคม ตัวเลือกที่หนึ่งชุดเดิมเน้นเกมรุกหากสล็อตเลือกใช้ สิบเอ็ด ตัวจริงชุดเดิมคาดว่าจะยึดระบบการเล่น สี่ สาม สาม โดยมีอลิสันเบเกอร์เฝ้าเสาแนวรับใช้เทนต์อเล็กซานเดอร์โนโจโกเมสเวอร์จิลฟานไดและแอนดี้โรเบอร์สันแดนกลางนำทัพมาโดยไรอันสกาเฟนแบร์กอเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์และโดมินิกโซบอสไลส่วนสามประสานแนวรุกได้แก่โมเมดซาลาห์ลุยดิอาสและโคดี้กาโป ส่วนตัวเลือกที่สองปรับบางตำแหน่งเพื่อเพิ่มความสด สล็อตอาจมองว่าเลสเตอร์ที่เพิ่งพ่ายต่อวูล์ฟแฮมป์ตันวันเดอร์มา สามศูนย์ นั่นเป็นโอกาสดีที่จะ rotation นักเตะโดยอาจส่งดิโกโจต้าลงลาดตะข่ายแทนกอตโปและให้เคอร์ติสโจนลงคุมแดนกลางแทนโซบอสไลน์เพื่อพักผู้เล่นตัวหลักเพื่อเตรียมความพร้อมสำหรับเกมต่อไป บรรยากาศในแอนฟิลด์เกมนี้ลิเวอร์พูลถือว่าได้เปรียบทั้งฟอร์มการเล่นและเสียงเชียร์จากแฟนบอลในแอนฟิลด์ซึ่งน่าจะคึกคักเป็นพิเศษหลังจากทีมรักโชว์ฟอร์มยอดเยี่ยมและขึ้นนำเป็นจ่าฝูงพรีเมียร์ลีกโดยคาดว่าหงส์แดงจะเปิดเกมรุกเข้าใส่ตั้งแต่ต้นเพื่อคว้าสามแต้มและรักษาโมเมนตัมที่ดีต่อไป ด่วนรายงานจากฟาบริซิโอ โรมาโนลิเวอร์พูลเตรียมมอบสัญญาฉบับใหม่ให้กับโกนาเต้เร็วๆนี้ตอนนี้พร้อมเดินหน้าเจรจาสามแข้งต่อสัญญาระยะยาว ลิเวอร์พูลกำลังอยู่ในช่วงของการเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญในรอบหลายปีที่ผ่านมาไมเคิล เอเวิร์ดได้ร่วมงานกับสโมสรอีกครั้งพร้อมกับการแต่งตั้งริชาร์ดฮิลขึ้นเป็นผู้อำนวยการกีฬาคนใหม่ ทั้งคู่เข้ามารับช่วงต่อจากเจอร์เก้นคล็อปที่ได้ตัดสินใจแต่งตั้งอาร์เนอร์สล็อตเป็นผู้จัดการทีมคนใหม่ซึ่งก็เป็นการตัดสินใจที่ถูกต้อง หลังจากปิดตลาดการซื้อขายนักเตะลิเวอร์พูลได้เบนความสนใจไปที่การเจรจาสัญญาฉบับใหม่กับนักเตะคนสำคัญ โดยมีโมเมดซาลาห์เทนต์อเล็กซานเดอร์โนและเวอร์จิลฟันไดเป็นเป้าหมายหลัก ล่าสุดนะครับฟาบริซิโอโรมาโนนักข่าวชื่อดังก็ได้ออกมาเปิดเผยว่าลิเวอร์พูลใกล้บรรลุข้อตกลงในการเซ็นสัญญาฉบับใหม่กับอิบราฮิมาโกนาเต้ประกันหลังตัวเก่งในเร็วๆนี้ โกนาเต้ย้ายจากอาบาเลซิกมาร่วมทีมลิเวอร์พูลเมื่อช่วงซัมเมอร์ปี สองพันยี่สิบเอ็ด แม้จะต้องเผชิญกับความยากลำบากในช่วงแรกแต่เขากลับพัฒนาฝีเท้าขึ้นมาเป็นหนึ่งในกองหลังที่ดีที่สุดในพรีเมียร์ลีก ภายใต้การคุมทีมของสล็อตโกนาเต้กลายเป็นตัวหลักในแนวรับในทันทีโดยลงเล่นเป็นตัวจริงในพรีเมียร์ลีกและยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกอย่างต่อเนื่องก่อนที่จะรับบาดเจ็บที่หัวเข่าเมื่อเดือนพฤศจิกายนที่ผ่านมา ลิเวอร์พูลไม่รอช้าฉวยโอกาสนี้ในการเจรจาสัญญาใหม่โกนาเต้ในทันทีโดยสัญญาฉบับปัจจุบันของโกนาเต้กำลังจะหมดลงในช่วงซัมเมอร์ปี สองพันยี่สิบหก โรมาโน่ได้ให้สัมภาษณ์ในพอดแคสต์ เมนอิสบาซิเล่ว่าอิบราฮิมาโกนาเต้จะขยายสัญญาฉบับใหม่กับลิเวอร์พูลเร็วๆนี้จริงๆการต่อสัญญากับโกนาเต้ก็ถือเป็นข่าวดีสำหรับแฟนๆลิเวอร์พูลอย่างแน่นอนเพราะดาวเตะทีมชาติฝรั่งเศสรายนี้คือกำลังสำคัญในแนวรับของทีม นอกจากนี้แล้วโรมาโน่ยังได้อัปเดตความคืบหน้าในการเจรจาสัญญาฉบับใหม่กับสามแข้งดังอย่างเวอร์จิล ฟานไดค์เทนต์อเล็กซานเดอร์โนและโมเมดซาลาห์ โรมาโน่เชื่อว่าลิเวอร์พูลจะสามารถบรรลุข้อตกลงในการต่อสัญญาฉบับใหม่สองในสามแข้งดังกล่าวได้สำเร็จโดยมีเพียงแค่เทนต์อเล็กซานเดอร์โนเท่านั้นที่ยังคงเป็นเครื่องหมายคำถาม มีรายงานว่าเรอัลมาดริดกำลังให้ความสนใจในตัวเทนส์อเล็กซานเดอร์โนและพร้อมที่จะยื่นข้อเสนอคว้าตัวเขาไปร่วมทีมในปี สองพันยี่สิบห้า อย่างไรก็ตามลิเวอร์พูลยังคงมุ่งมั่นที่จะรั้งตัวแบ็คขวาดาวรุ่งรายนี้ให้อยู่กับทีมต่อไปนะครับ สรุปนะครับลิเวอร์พูลใกล้บรรลุข้อตกลงในการต่อสัญญาใหม่กับอิบราฮิมาโกนาเต้โรมาโนเชื่อว่าลิเวอร์พูลจะสามารถต่อสัญญาฉบับใหม่ฟานไดค์กับซาลาได้ส่วนอนาคตของเทนต์อเล็กซานเดอร์โนยังคงไม่แน่นอนท่ามกลางกระแสข่าวจากเรอัลมาดริดนะครับ ปัจจัยสำคัญมาเรสกาชี้ลิเวอร์พูลมีประสบการณ์ที่โชกโชนกว่าเชลซี โชกโชนมากกว่าเอนโซมาเรสกานะครับกุนซือเชลซีระบุลิเวอร์พูลมีประสบการณ์ในการเล่นในสถานการณ์ลุ้นแชมป์สูงกว่าทีมของตนแต่เสริมว่าแฮปปี้กับสถานการณ์ของทีมในตอนนี้เช่นกัน เอนโซมาเรสกานะครับผู้จัดการทีมเชลซียอดสโมสรแห่งศึกเวทีพรีเมียร์อังกฤษกล่าวว่าลิเวอร์พูลมีขุมกำลังที่มีประสบการณ์ในการลุ้นแชมป์อย่างมากซึ่งต่างจากทีมของตนอย่างชัดเจนหงส์แดงกำลังนำเป็นจ่าฝูงในลีกด้วยผลงาน สามสิบเก้า แต้มจาก สิบหก เกมขณะที่เชลซีตามมาเป็นอันดับที่สองโดยช่องว่างระหว่างทั้งสองทีมอยู่ที่ สี่ แต้มแต่สิงห์บลูลงเล่นมากกว่าอยู่หนึ่งเกมซึ่งบางคนก็มองว่าเชลซีอาจมีลุ้นแย่งแชมป์กับลิเวอร์พูลได้ เอนโซมาเรสกาเปิดเผยว่าแน่นอนว่าความจริงก็คือตอนนี้เราเป็นอันดับที่สองและมันก็ไม่ใช่ว่าเราเป็นอันดับที่สองหลังจากเตะไปแล้วเพียง สี่หรือห้า เกมนั่นเป็นช่วงที่ตารางคะแนนอาจจะยังไม่สื่อถึงภาพรวมจริงๆได้อย่างเต็มที่เราอยู่ในอันดับนั้นหลังจากเตะมาแล้วเกือบครึ่งฤดูกาลหรือก็คือหลังจากเล่นไปแล้ว สิบเจ็ด เกมดังนั้นมันอาจจะพอสะท้อนได้นิดหน่อยว่าทีมอยู่ในจุดไหน อย่างไรก็ตามนะครับลิเวอร์พูลก็ทำได้อย่างยอดเยี่ยมตั้งแต่วันแรกพวกเขามีขุมกำลังที่เคยผ่านช่วงเวลานั้นมาแล้วเคยได้แชมป์มาแล้วซึ่งเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆผมเคยบอกไปแล้วว่าตอนที่ลิเวอร์พูลเจอกับเชลซีในเกมคาราคัพนัดชิงเลิศของฤดูกาลก่อนนะจำนวนนักเตะลิเวอร์พูลที่เคยผ่านนัดชิงชนะเลิศมาแล้วกับของเชลซีมันต่างกันเยอะมาก มันแสดงเห็นว่าคุณจำเป็นจะต้องมีประสบการณ์ที่ดีเพื่อที่จะเข้าใจถึงช่วงเวลาต่างๆเข้าใจถึงการยกระดับการเล่นเพื่อที่จะเข้าใกล้กับการเป็นแชมป์มากขึ้นแต่เราก็พอใจกับสถานการณ์ของตัวเองในตอนนี้เช่นกันนะฮะ ได้บทเรียนมาเยอะโคดี้ กักโปรับเป็นหนี้บุญคุณรุดฟานนิตรอย ผมเป็นหนี้บุญคุณคุณ โคดี้ กักโปนะครับแข้งดังของลิเวอร์พูลระบุตนเป็นหนี้บุญคุณรุดฟานนิตรอยก่อนหน้าที่จะต้องเผชิญหน้ากันในวัน Boxing Day โดยบอกว่าตนได้เรียนรู้อะไรหลายอย่างจากอดีตหัวหอกคนดัง โคดี้ กักโปนะครับดาวเตะลิเวอร์พูลกล่าวว่าตนเป็นหนี้บุญคุณของรุดฟานนิตรอยผู้จัดการทีมเลสเตอร์ซิตี้จากที่เคยสั่งสอนหลายอย่างให้กับตนก่อนหน้าที่ทั้งคู่จะต้องเจอกันในเกมพรีเมียร์ลีกอังกฤษในวันที่ ยี่สิบหก ธันวาคมนี้นะครับ กัปโปนะครับอยู่กับ พี วี ไฮโอเฟนมาตั้งแต่ระดับอาคาเดมี่ก่อนที่จะลงเล่นในทีมชุดใหญ่ในระหว่างปี สองพันสิบแปด ถึง สองพันยี่สิบสาม ซึ่งนั่นก็ทำให้เขาเคยได้ร่วมงานกับรุดฟานนิตรอยอีกด้วยจากการที่อดีตหัวหอกคนดังเคยเป็นเทรนเนอร์ของ พี วี ไฮโอเฟนในระหว่างปี สองพันยี่สิบสอง ถึง สองพั ยี่สิบสาม และเคยคุมทีมชุดเด็กของ พี วี ไฮเฟนในช่วงก่อนหน้านั้น หลังโดนถามถึงความพิเศษที่จะได้เจอกับฟานนิสเตอรอยในวัน Boxing Day แล้วนั้น กัปโปก็ตอบว่าใช่ เขาเคยเป็นโค้ชกองหน้าให้กับผม สั้นๆ ตอนที่ผมอยู่ในทีมชุดใหญ่ รวมถึงสมัยที่ผมเล่นในระดับอะคาเดมี่ด้วย ผมได้เรียนรู้อะไรหลายๆอย่างจากเขา และผมก็ซาบซึ้งกับทุกบทเรียนที่เขามอบให้กับผม เขาเคยเป็นเฮดโค้ชของผมในช่วงครึ่งฤดูกาลสุดท้ายของผมกับ พี วี ไฮเฟนอีกด้วย ดังนั้นผมเลยจึงรู้สึกซาบซึ้งต่อทุกบทเรียนที่เขาสอนผม และมันก็เป็นเกียรติอย่างมากที่รับการสั่งสอนเหล่านั้นจากเขา นี่คือสรุปข่าวลิเวอร์พูลนะฮะท่านผู้ชม ซึ่งเป็นรอบเย็นนะครับของวันที่ ยี่สิบห้า ธันวาคมนะครับ เดี๋ยวกลับมาพบกันใหม่ สวัสดีครับ ขอเชิญแฟนๆนะครับร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการเชียร์สโมสรลิเวอร์พูลสโมสรที่ผู้ท่านรักไปกับชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและเดอะค็อปแฟนบอลพันธุ์แท้ เรามาเป็นส่วนหนึ่งในการร่วมเชียร์สโมสรที่เรารักไปด้วยกันนะครับ และก็อย่าลืมนะครับกดกระดิ่งและกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและเดอะค็อปแฟนบอลพันธุ์แท้ที่สำคัญนะครับมือน้อยๆของผู้ท่านมีค่ามากมายต่อพวกเรานะครับอย่าลืมนะฮะกดแชร์ให้เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับแล้วก็กลับมาพบกันใหม่ สวัสดีครับ